อยากกินชา เปรี้ยวขอน้ำเปล่าหน่อย ร้อน พอละพอละ ง่วงอ่ะ ปิดทีวีด้วย
ไปดูดิ
เฮ้ยทำได้ไงวะโคตรเจ๋ง
เออ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะเฮ้ย
แม่งถึงนี่แล้ว
ไม่เท่ว่ะ
แย่ ขนาดนี้เลยอ่ะไม่ได้ตัวนั้นเลยอ่ะอยากได้ตัวนั้น
ทำได้ไงวะ
เออ
เฮ้ยดู
มาดู
ฉันเล่นโอ้โห
เฮ้ย
กาก
นั่งนี่ดิ
ก็ดีเว้ยไม่นั่งทำไมตรงนั้นวะมานั่งนี่ดิ
อ๋อ เออ
ไม่เอานั่งนี่แหละนั่งใกล้นั่งง่ายด้วยปะนั่งนี่กัน
เพื่อนนั่งตรงนี้อ่ะ
ต้องแค่ย้ายคนเดียวนะเว้ย
กูอุตส่าห์มาช้าจะได้นั่งหลังนะ
เฮ้ย กูขี้เกียจเดินแล้วอ่ะนั่งแล้วเนี่ยมามานั่งเถอะเร็ว
จริงเหรอ ที่ต้องไปเหรอ
เออ
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเรียนละเดี๋ยวอาจารย์
เออเออว่ะ
เพื่อนด้วยตลอดเลย
ว่ะต่างกันตรงไหนอะสามแถว
ตามใจ
อย่าบ่นอย่าบ่นมาก็มาไป
เออ ถึงไหนแล้ววะ ตอนนี้เหรอ เออว่าไงวะ
เฮ้ยเอ้ยแบตกูหมดอ่ะขอยืมหน่อยดิ
ว่าไงอะ
เออ
เดี๋ยวเราโทรให้
เดี๋ยว
นะ
มือถือกู
เฮ้ยช่างมันเถอะ
เดี๋ยวกูโทรหาแม่ด้วย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อย่าใช้หมดนะเว้ย
เออแป๊บเดียว
ไม่เป็นไร ไม่ทำเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ยพี่เอิร์ธพูดทีว่ะ แบตหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยช่างมัน
เชี่ย
ขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษ เฮ้ยยืมหน่อยดิ
อะไรเหรอ
ยืมหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ย เฮ้ยทำงานอยู่จริง
แป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะไรวะ
งานมีสิ
เฮ้ย มึงไม่ถามข้อต่อไปเลยเดี๋ยวส่งแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวขอแป๊บเดียวจริงๆเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย
วันนี้ก็หมดคาบแล้วนะครับไว้เจอกันทีวันศุกร์นะครับ
เฮ้ยหิวข้าวอ่ะไปกินข้าวไหน
กินไหนดีอะอะไรก็ได้อะไรก็ได้
กินไหน
ร้านนี้ไหมไปตรงเนี้ย ไปโรงอาหารมนุษย์อ่ะใกล้ดีเราว่า
เออ
เออก็ดีนะจะได้เรียนออกไปทันด้วย
เออเหี้ย เออ มีเยอะดิ
ไม่อยากกินอ่ะ
อ้าว
อยากกินหน้ามอกินหน้ามอเหอะ
นั่งมอไกลนะเว้ย
ไกลนะ
นานด้วยนะเว้ย
กลับมาตั้งนานนะ
แต่กูอยากกินอ่ะไปกินเถอะกินหน้ามอกันนะ
จริงอ่ะ
เออ
จริงเหรอวะจะกลับมาทันเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้แต่อยากกินอ่ะหน้ามอเหอะ
ใช่แล้วกูเรียนไกลนะกูเรียน BA
วันนั้นก็ไปกินหน้ามอไม่ใช่เหรอไม่เบื่อ
เออไม่เบื่อเหรอวะ
ไม่เอาอยากไม่อยากกินมนุษย์เนี่ยอยากกินหน้ามออ่ะ มึงเรียนบ่ายแล้วกูเรียนสองครึ่งไงช่างมันเถอะ
เรียน เออ
เอาเออไม่สนใจ
เอ้ยกลับทันแหละกลับทันแหละ
อ่ะกูเรียนได้ทันนะ
กลับทันแหละกลับทันแหละหน้ามอ
ตามใจมึงนะเนี่ย
ไปไป
แกดูดิ
หืม
สวยรถคันนั้นอะเห็นปะเฮ้ยสีโคตรสวยแบบโดนใจสุด
เคยเห็นไหมคนขับเคยเห็นไหม
เออแม่งอยู่ท่องเที่ยวไง
ๆเฮ้ยทำไมวะไอ้พวกนี้มันส่องกันจน
นั่นแหละ
จริง
เฮ้ยต้องพาไปดูสักวัน
เออ
เฮ้ยแก มีเรื่องอยากพูดว่ะมะปินอะรู้สึกว่ามันเยอะปะ
จริงมึงวันนั้นน่ะ
เที่ยววันนั้นแม่ง
กินข้าวอ่ะ
เฮ้ยกูเจอวันนั้นทำงานกูแบบกูจะส่งแล้วอะ
เออใช่
อยู่ดีๆแบบเดินมาดึงมือถือไปแล้วแบบ คือดึงมือถือไปแล้วแบบออกไปเลย
คือสุดท้ายต้องกลับไปทำงานที่บ้านนะคืองานมันก็เยอะใช่ไหมแล้วก็ต้องกลับไปทำงานไอ้นั้นอีกอ่ะที่จริงมันจะเสร็จในข้าวแล้วนะทำไม
เออ
เฮ้ย
มันเอาแต่ใจวะ
เฮ้ย มึงนินทากูเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่นินทาไม่มีอะไรไม่เป็นไรวันนั้นกูแค่บ่นว่างานวันนั้นค้างอยู่เฉย
งานไม่เสร็จเฉย
เฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินอ่ะ
ได้ยินว่าไงวะ
มึงนินทากูอ่ะทำไมทำงี้วะ
ก็เฮ้ยเอาจริงๆนะเว้ยคือแกเยอะไปปะ คือเข้าใจป่ะว่า คืออย่างบางอย่างอย่างมือถืออย่างกินข้าวอย่างเงี้ยบางทีก็
มัน เออ บางเรื่องมันก็อย่าเอาแต่ใจได้ไหมอ่ะ
เรื่องแค่นี้อะนะ
เชี่ยแล้ววันนั้น
เฮ้ยถ้าเกิด
มันก็เยอะเจอหลายๆรอบก็
คือมันเอาแต่ใจไว้ยมัน
กูก็กลับบ้านไม่ได้อะ
เฮ้ยถ้าคบกันไม่ได้งั้นไม่ต้องคบว่ะ
กูทำแม่ง โอ้
เอาเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาปินเดี๋ยว
ได้เว้ย
มึงเป็นไร
เฮ้ยไม่ยุ่ง
เฮ้ยกลับมาก่อนไม่ไปไหนอ่ะ
เอา โกรธจริงเหรอเนี่ย
มึงกูขอโทษ
เฮ้ยขอโทษว่ะเฮ้ยกลับมาก่อนดิ
เรียนก่อนมาเป็น
เฮ้ย โอ้
เนี่ย
ไงดีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยหาห้องเคลียร์ก่อน
ไปแล้วอ่ะแบบไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเคลียร์
เดี๋ยวไม่ดี
ให้มันทำใจก่อนปะเออให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยคุยกัน แกจะง้อไงดีวะ
เออ
วันนั้นอะ เออวันนั้นแบบมันโกรธมากเลยนะ
ไม่ได้เจอมันเลยอ่ะ
เหี้ย เฮ้ยมึงนี่
มันไม่ดี
มึงนี่ดิ
เอาเฮ้ย
เอา
เฮ้ยนี่ที่แกเลยนะเว้ย เฮ้ยชอบนั่งหน้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
จริงว่ะเครียด
ไปนั่งด้านหลังทำไมอะ เฮ้ย ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีอ่ะ
เอาละครับเลิกเรียนแล้วครับไว้เจอกันวันอังคารนะ
ครับ เฮ้ย
มาปิน
ไปหน้ามอป่ะ
เอา
อ๋อ
กินข้าวไหมมาปิน
เอาเฮ้ย
อ๋อ
นั่นไงออกไปอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเชี่ย
จะง้อมันอ่ะ
เอาไง
มันก็เป็นอย่างนี้
ช่างมันแล้วไหม
เออ
รำคาญมากเลยอ่ะ
เออ
ฉันเร็วหรือเปล่าไม่นะ มันรำคาญมาแล้วอ่ะ
กลับมาคบมันก็จะเหมือนเดิมไหมเอาแต่ใจ
ไม่งงแล้วได้ไหม
มันอยู่คนเดียวได้เปล่า
อ่ะ
ก็ขนาดนี้มันยังไม่สนใจเลยปะ
ก็เลิกง้อมันเถอะไม่ต้องง้อละ
เออ
ป่ะไปกินข้าวกันเถอะสามคนก็ได้ เดือดร้อน
นั่งนี่ไหม
เออมามามานั่งมานั่งมา
ไอ้โดม
ฮะ
กูอยากนั่งตรงนี้ว่ะมึงอยากไปไหนได้ไหม
ได้ได้เพื่อน นั่ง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  ไอ้เหี้ยแม่งร้อนชิบหาย
วันนี้เป็นไงบ้างวะ
ก็ดีอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมากอะมั้ง
ร้อนนะ
เออร้อนเนอะร้อนสัตว์อ่ะ
โดมอยู่น้ำอ่ะ
อยู่น้ำ
อืม
ไปซื้อดิ
ไปซื้อหน่อยดิขี้เกียจเดินปวดขานะ
อ่ะซื้อน้ำให้
เออน้ำเปล่านะ
ตังค์
ไม่มียืมก่อน
ยืมก่อนโอเคโอเค อ๋อน้ำได้ละ
ไอ้โดม
ฮะ
เอาน้ำเย็น
อ่ะนี่กูว่าน้ำเย็นมันหมดแล้วไงร้านเนี้ยกูเลยซื้อน้ำอุ่นมาให้ก่อนเห็นไหม
เอาน้ำเย็นไม่อยากกินน้ำอุ่นเจ็บคอไหมวะน้ำเย็น
โอเคงั้นรอแป๊บรอแป๊บ
ร้อน
อ่ะเนี่ยก็ไปแช่มาให้แล้ว2 ชั่วโมงเย็นแล้วเนี่ย
Thank you
เออ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปแล้วปะ
ฮะไปแล้วเหรอเอาเหี้ยกูเพิ่งได้นั่งเองนะเนี่ย
อืม เออเบื่อแล้วอ่ะ
โอ้ยห่าเออไปไปไป
เฮ้ย กับเพื่อนเก่ากูไม่เคยด่าอย่างนี้เลย เพื่อนใหม่มันเป็นอย่างนี้วะ เบื่อ แต่ก็เงาๆนะ ไม่รับวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่วสุครับ
อ้าวว่าไงน้อง ตัวหมาพี่มีอะไรครับ
พี่ผมมีปัญหาพี่ เพื่อนใหม่ผมแม่งรับผมไม่ได้อะ ไม่เหมือนเพื่อนเก่าเลย
เห็นไหมล่ะ ก็เมื่อก่อนน่ะตอนที่นายอยู่โรงเรียนน่ะ มีพ่อแม่ดูแล ทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไร
พี่แต่ผมก็เป็นงี้อยู่แล้วนะ
แต่พอนายขึ้นมามหาลัยอ่ะแรกๆก็อาจจะมีเพื่อนอยู่แต่นายอ่ะมีนิสัยของตัวเองอ่ะที่แบบเอาใจตัวเองไง ก็เลยไม่มีอยากใครเป็นเพื่อนนายอ่ะ ก็นายบอกเราใช่ไหมวันก่อนว่าเพื่อนนายอ่ะแอบนินทานายไม่อยากเป็นเพื่อนนาย เห็นไหมล่ะก็ผลอ่ะการที่แกอ่ะเป็นคนแบบเอาใจตัวเองเป็นยังไง นายอ่ะไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวนะเว้ย ฉะนั้นอ่ะนายควรจะปรับปรุงตัวใหม่
โอเค
ไม่มีใครอ่ะได้ดั่งใจของใครเสมอไปหรอก ก็ขนาดตัวเราเองแท้ๆอะยังไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลย แล้วจะให้คนอื่นอ่ะทำอะไรให้ได้ดั่งใจของเราตลอดเวลาได้ยังไงวะ ฉะนั้นอ่ะ นายอ่ะควรจะปรับปรุงตัวใหม่นะเว้ยจะได้มีสังคมที่ดีที่ฝากไว้แค่นี้แหละ
ครับ ครับได้ครับผมจะลองคิดดูแล้วกัน
สวัสดี
แกอันนี้กี่ตัวละ
ยังเลยอ่ะยังไม่ได้เริ่มเลยทำแต่งานเนี่ยทุกวันเลย
จริงจะทันปะวะ
โอ้แม่ง
ทันได้ไงอะก็
งั้นมาติวให้ด้วยนะ
งานอะไรก็ไม่รู้
แบบว่าติดกันสอบติดกัน
เพื่อน
ต้องถ่ายดี
สวัสดี
เออสวัสดีว่ะ
เออเออว่าไง
เฮ้ย วันนี้กูมีอะไรจะพูดว่ะ
ฮะ
อ่าฮะ มาแปลกๆนะมึงอะ
เออ
เราขอโทษ
เอา
กับ
อ้าว
สิ่งที่ผ่านมาเรากลับไปนั่งคิดแล้วแบบ
เอาใหม่นะมึง
เออก็
เราผิดจริงอ่ะ ขอโทษจริงๆ เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
ของเรานั้นเปลี่ยน
เป็นไรไม่
กูก็ไม่ได้คิด
เป็นไรเว้ย
ได้คิดอะไรเลย
อะไร
กูให้อภัยมึงเสมอตอนแรกกูก็ไม่ได้งอนมึงกูแค่ขอ
ขนาดนั้น
ไม่ได้จะงอมึงด้วยซ้ำ
ให้มึงหายงอนกูก็พอละ
ไม่มีวัน
กูแค่แบบ
เอ๊ะขอบคุณมาก
จะมีเราและนายเสมอ
อย่างนี้เหรอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
เฮ้ยเอิร์ธยืมมือถือหน่อยดิ
อ้าวเออเออใช่แบตกูจะหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอเออ
เออเดี๋ยวกูต้องโทรหาแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาหน่อยก็ได้กูไม่ได้ใช้
thank you.
กูใจสิ่งนี้อยู่
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป